น้องเคนช่วยแม่ทำ number puzzle อันนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ มากันเล
อ้าวไป
ย
เริ่มจับเวลาตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
เออ
อะไรครับ
สิบห้าสิบสามสิบสี่
สิบห้าสิบสามสิบสี่บรรทัดสุดท้าย อ้าว ไม่ได้ ต้องเรียงหนึ่งถึงสิบห้า
เคนเคยได้ประสบการณ์นี้มาแล้วนะ
อ่าเอาลองคิดดูว่าครั้งนั้นเราแก้ไขตรงนี้ยังไง
ต้องขายแบบนี้ครับ แบบนี้สิบก็สิบเป็นสิบสอง
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ไหนชะดาม โอ้โห ถูกต้องหนึ่งถึงสิบห้าอันน่ะสุดยอด เก่งมากไหนยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย นี่ <laughs> คือท่าดีใจเหรอที่ตัวเองทำสำเร็จหวายเขินเขิน